วันนี้สอนให้ คุณน้านะครับ เขาเทข้าวเปิดระบบนำข้าวเข้าเองนะครับ ตู้อบสี่ตันนะครับ ของ เอ่อเป็นตู้อะไรวะเนี่ยลืมชื่อซาตาเก้นะครับ รุ่น อาร์ เอ็ม ดี อาร์ เอ็ม ดี อาร์ นะครับผม เทข้าวตรงนี้นะครับ ข้าวจะเข้านี่นะครับ มาผ่านต้นมะพร้าวสกรูแล้วขึ้นไปสาดข้างบนนะครับผม ข้าวเทเข้าไปนะครับ เครื่องก็จะวัดความชื้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเครื่องจะวัดความชื้นนะครับ เนี่ยเครื่องเดี๋ยวเครื่องวัดความชื้นเองนะครับ เราตั้งความชื้นมาที่สิบสาม ลองทดสอบเครื่องก่อนครับ ตู้ครับ รอให้ข้าวดูดจนหมด อ่า ปิดตู้สไลด์ สไลด์ไปครับ สไลด์ไป สไลด์แล้วหมุนครับ คุณน้าคลายเอาก่อน แล้วสไลด์ไปล็อก แล้วก็หมุนล็อก สไลด์ตัวดำนั่นแหละ เนี่ยนะไม่เข้าใจเดี๋ยว ตอนเปิดเปิดได้ไหมแต่ไปไม่ได้อ่ะ เนี่ย นี่หมุนนะแล้วสไลด์นี่ไง นี่สไลด์เปิดนี่ปิดล็อกเนี่ย
บอกพ่อเขาหน่อย
ล็อกนะจากนั้นมาพอล็อกเสร็จปุ๊บจากนั้นกดหยุด กดหยุดก่อน ให้ข้าวรูดก่อนนะเราฟังเสียงได้ยินนะข้าวมันขึ้นหมดแล้วไม่มีเสียงแล้วใช่ไหมจากนั้นเราก็กด เราตั้งเดี๋ยวผมสอนก่อนนะนี่คือปริมาณข้าวนะเราตั้งแต่ตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สามนะครับเราตั้งแค่เบอร์สามนะ ความชื้นตรงนี้นะครับความชื้นข้าวเราตั้งอยู่ที่ สิบสามจุดห้า นะครับ อบข้าวนะครับโปรแกรมนี้ไม่ต้องยุ่งนะอบข้าวอยู่แล้วปกติ กดอบข้าวครับ
ไม่ต้องยุ่ง
กดอบข้าวกดอบข้าวเลย พอกดอบข้าวเสร็จรอเครื่องเดิน พอเครื่องเดินเรียบร้อยแล้วเรามาค่อยมาเปิดน้ำมันครับ นี่เดี๋ยวเปิดน้ำมันตรงนี้ครับ
นี่น้ำมัน
มาเปิดน้ำมันเปิดวาล์วน้ำมัน เปิดวาล์วน้ำมันเปิดหมดเลยนะครับอันนี้คือเกจน้ำมันตัวที่หนึ่งนะครับแล้วข้างในมีเกจน้ำมันตัวที่สองถ้าน้ำมันมันไม่มีมันจะไม่ติดฟังเสียงนะครับมันจะมีเสียงบูบูบูอยู่รอแป๊บหนึ่งนะครับจะมีเสียง เดี๋ยวเขาจะทำงานให้เต็มระบบก่อนนะครับ หน้าจอเขาจะขึ้นตั้งต่อไปนี้เนี่ยหน้าจอเขาขึ้นไป เขาก็เห็นไหมได้เสียงไหมครับดังตีดเห็นไหม นี่คือเปิดจุดเปิดตัวจุดแต่ยังไม่ติดนะเดี๋ยวรอแป๊บนึง อ้าวไม่ติด น้ำมันไม่ไหล อ่าติดแล้ว อ่าโอเคอันนี้เขาเรียกน้ำมันติดไม่ทัน
น้ำมันแดง
น้ำมันติดไม่ทันไม่เป็นไรครับมันจะขึ้นศูนย์ศูนย์สี่เราก็ไม่เป็นไรครับเราก็กด reset ตัวนี้ครับกดตัวแดงกดตัวแดงหนึ่งทีครับ กดอีกทีนึงให้มันให้มันดับให้มันหายไปให้หายไปแล้วใช่ไหมครับหายไปแล้วหายไปแล้วเซ็นเซอร์หายไปแล้วนะเรารู้นะศูนย์ศูนย์สี่คือน้ำมันไม่ติด กดอบใหม่อีกทีครับ
จำดีๆ
เมื่อกี้มาแล้วมันเริ่มมาแล้วแต่มาช้า แค่นี้ครับเดี๋ยวเครื่องก็ reset ตัวเองแล้วก็ทำใหม่ มันแค่น้ำมันหมด ตอนนี้ก็อบแล้วสอนตอนน้านะคุณน้าคุณน้าอ่านนะดู เอาใหม่นะเห็นไฟติดใช่ไหมครับไฟติดตัวบนอุณหภูมิสี่สิบสามองศา พอกระพริบเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เป็นความชื้นของข้าวตอนนี้ สิบเจ็ดจุดเก้า องศาถ้ากระพริบมาเป็นตัวล่างสุดตัวนี้มันจะบอกว่า เจ็ดจุดเจ็ด ชั่วโมงแห้งนะครับ แค่นี้เองตอนนี้คือเราลองข้าวเรามีแค่สามกระสอบใช่ไหมครับ ถ้าเราสอบเนาะอ่ะคุณน้ากดกดหยุดครับ เดี๋ยวเราทดสอบมาเข้าออกเดี๋ยวรอกันนะครับ พอเรากดหยุดเสร็จปุ๊บ ยังไม่หยุดทันทีนะเครื่องเขายังทำงานเองไปสักพักหนึ่งก่อน
ถ้าเวลามัน ตั้งไว้แล้วมันหยุดของมันเอง
เดี๋ยวหยุดเองถ้าเกิดเป็นปกติจะหยุดเอง
ที่เราเราต้องการ
อ่าเวลาเริ่มมาออกนะครับเราก็กดเนี่ยกด นำออกครับ เอ้ยเดี๋ยวนะกดหยุดเลยใช่ไหม
อยู่แล้ว
อ่ากดนำออกครับเข้าเข้าออก พอเครื่องติดรอเครื่องติดก่อนนะครับ พอเครื่องติดก่อนนะฮะติดหมดแล้วแล้วก็ดึงดึงตรงนี้ อ่าดึงค่อยดึงนะดึงมันจะเป็นสปริงอ่าดึงนะดูนะดึงปุ๊บหน่วงๆหน่อยปุ๊บปุ๊บมันจะมาเห็นไหม ปุ๊บแล้วก็ลองเลยข้าว โอ้ออกไวจัด
ไม่ใช่
นี่ ออกไวๆเลยนะครับพอเต็มกระสอบแล้วก็เดี๋ยวผมเอามืออุดแล้วก็เปลี่ยนกระสอบใหม่มันจะออกเป็นจังหวะจังหวะครับ มันจะไม่ออกพูดๆทีมันออกเป็นจังหวะ แต่เปิดแล้วเปิดเลยนะ มันจะออกเรื่อยๆมันไม่ออกเร็ว เนี่ยมาแล้วเสียงมันเริ่มมาแล้ว เนี่ยออกจากข้างบนท่อบนไหลลงมาท่อบนเปลี่ยนได้นะเพราะของเดิมเป็นท่อพลาสติกอาจจะเปลี่ยนท่อได้นะครับ แล้วก็ไหลมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆ มามาจังหวะถ้าเราอยากไวๆก็เพิ่มตัวนี้เอา จะไวขึ้น แต่กลัวทำไม่ทันอย่างเดียวแหละมาเป็นจังหวะดีกว่า
มาเป็นจังหวะดีกว่า
มันมาเยอะเกินเดี๋ยวทำไม่ทัน
ไม่ทัน
แต่ส่วนใหญ่ก็อ่าถ้าถ้าไม่อยากมาเยอะเกินก็ปั่นเบอร์สามพอ
เบอร์สามข้อ
เพราะเบอร์ห้ามจะเยอะเบอร์สาม อ่าถือว่า เมื่อกี้ใส่ไปเยอะไหม อ่าเปลี่ยนกระสอบผมปิดแค่นี้นะปิดเอามืออุดอย่างนี้เลยอ่ามืออุดอย่างนี้เลยอ่าเปลี่ยนกระสอบเลย เนี่ยมันไหลมาไม่เป็นไรเพราะไงมันไหลมามันก็ย้อนกลับเข้าตู้อยู่ดี มืออุดอย่างนี้เลยเปิดอย่างนี้เลย โอเคนะฮะ